สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่อง
น้องไม่ค่อยสบายนะคะเอาวันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มอีกแล้วนะคะ กล่องสุ่มของเราวันนี้ก็จะมีนี่เลยเป็นของคามาดนะคะเพื่อนๆหลายๆคนคงจะ คุ้นชื่อกับยี่ห้อนี้นะคะคามาดนะแล้วก็จะมีของรีวิวเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็เป็นของอาจารย์ไฝพารวยนะคะ แกะของอาจารย์ไฝก่อนเลยเนาะก็จะได้อะไรนะคะ ของอาจารย์ไฝ คือเขาบอกว่าจะกล่องละ390 บาท แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะมาใช้นะ เป็นเซรั่มสักอย่างนะคะ แล้วก็จะมีอั่งเปามาลุ้นว่าไม่ได้อั่งเปาเท่าไหร่นะคะ
ไม่มีของกินแล้วก็พูดว่าเสียใจนะ
โอ้เสียใจเหรอคะ แล้วก็ของอาจารย์ไฝนะคะอไฝเขาจะมีช่วงเวลาให้โอนนะคะ เขาบอกว่าถ้าโอนภายในเวลานี้นะเขาจะมีของพิเศษรางวัลพิเศษให้แถมมาติดมานะคะไม่ได้ก็ โอนในเวลาที่เขาบอกว่าจะให้รางวัลพิเศษ น่าจะเป็นอันนี้นะคะ รางวัลพิเศษก็คือเป็นสบู่น่ารักน่ารักแบบนี้นะ
น้องระเบิดแม่หนูกินตาตามาเลย
นะคะนี่นะคะเป็น booster เซรั่มนี้นะคะ ข้างกล่องเขียนว่า590 บาทนะ ราคาจริงไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วก็มีซองแดงจ้าซองแดงมาอีกแล้วเด้อมาลุ้นกันว่าแม่จะได้เท่าไหร่อุ้ยมันเหมือนหนาๆนะทุกคนปิดมาดีมากเลยมีกงมีกาว
ให้ลองดูลองจับดู
บางเพจ <laughs> คือไม่ได้ปิด
หน่อยนะ
กาวขนาดนี้นะคะ อันนี้แบบติด
นี่แล้วว่า
ทุกคน <laughs> ไม่ได้ได้20 บาทนะคะ แล้วก็ได้ ไป50หนึ่งใบแบงค์20หนึ่งใบนะคะ ไม่ได้ได้70 บาทนะคะนี่โอเคได้ตังค์70 บาทนะ แล้วก็ได้
แม่แกะ
ตัวนี้มานะคะ
ต่อไปเป็นของกินหรือของใช้ก่อน
อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นเพจของคุณลิลิวนะคะเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ก็ จะใส่แอมพูมา1ขวดนะคะ แล้วก็ใส่เป็นอั่งเปามาทุกกล่อง เรามาลุ้นว่าอั่งเปาอ่ะได้เท่าไหร่นะคะคือของได้แน่ๆอยู่แล้วนะ เป็นเอ็มพลูนะคะเอ็มพลูถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักนะคะ ไม่ได้ก็เพิ่งรู้จักไม่นาน <laughs> จะเป็นเรียกง่ายๆก็คือคล้ายๆกับเซรั่มหรือ essence นะคะ แต่ว่าจะมีความเข้มข้นกว่า ง่ายๆประมาณนี้นะคะ มันไม่ใช่ซองแดงนะจ๊ะ เป็นซองเหลืองนะคะซองเหลืองเดี๋ยวเราเปิดว่าได้เท่าไหร่
เดี๋ยวให้มัน
เดี๋ยวเราเปิดแล้วได้เท่าไหร่ เดี๋ยว ดูของก่อนนี่จะเป็น อุ้ย มีอันนี้ด้วยนะ นี่นะคะเป็น โอ้สาธุนะคะเป็น นี่เป็นพระพิฆเนศนะคะน้องอย่าทำให้แตกนะเอ็มพู
แม่ไม่อยากกินของกิน
นะคะตัวนี้นะ ในเพจนางก็ขาย890นะคะ
เอาแกะนี้
แต่ว่าตาม Shopee
เอา
ก็มีหลายราคา
แกะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลุ้นตัวนี้กันซองอั่งเปาว่าเราได้เท่าไหร่นะคะทุกคน ปึ๊บอุ๊ย ลุ้นอะ ได้เท่าไหร่อุ้ยหลายใบอะอุ้ยหลายใบอะแต่แบงค์ร้อยนะ1 2 3เดี๋ยวมันปิว
แม่ดูสิ
3
แม่ดูสิ
จ้ะ4อุ้ยหลายใบทุกคน5 5แล้วนะ6โอ้หมดยัง หมดแล้วได้6ใบค่ะทุกคนไม่ได้ได้600 บาทนะคะนี่ก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะคะได้600 บาทได้ นี่นะคะพระพิฆเนศแล้วก็ได้ เอ็มพูมาลองใช้นะคะในราคา890 บาทนะโอเคได้ตังค์ค่ะทุกคน
มันไม่ตังเยอะเลย
จ้าเดี๋ยวไว้ซื้อหนมคามาดนะคะนี่แบรนด์คามาด ก็เป็นแบรนด์ที่โอ้ไม่ได้คุ้นหูมากตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยนะคะเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะ เดี๋ยวบอกราคาก่อนกล่องสุ่มคามาดนะคะไม่ได้สั่งมา222 บาทเขาเขียนว่า299นะคะแต่ตรงนี้เขาเขียนว่า299นะคะแต่ไม่ได้ซื้อมา 222นะ
แม่บุญ
นะคะพอเปิดมาก็นี่สวยงาม อ่ะมี bubble แล้วก็อุ้ยตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดูทีละตัวเนาะ
โอเคเลย
โอ้ เดี๋ยวลูกโอ้มีแปรงด้วยนะเซ็ตแปรงนะคะโอ้ยบุญช้าๆเดี๋ยวลูก <laughs> บุญอ่ะเทมาหมดเลยอ่ะนี่นะคะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูทีละตัวว่าได้อะไรบ้างเนาะมีลิปสติกนะคะ
แม่
นี่แล้วก็มีนี่เขียนคิ้วนะ ลิปสติกเขียนคิ้วแล้วก็เซ็ตแปรงนะคะมีแปรง2ชิ้น
หอมหอม
นี่ Cathy Doll แบบนี้นะ คอนซีลเลอร์นะเป็นแบบนี้นะคะ มียางให้ด้วยนะทุกคนกล่องสุ่มมียางด้วยจ้าอ่ะเดี๋ยวจะแกะ bubble ก็เขียนว่าคามาดแบบนี้นะคะ นี่แกะเลยเป็นอะไรเอ่ยอุ้ยน่ารัก Cathy Doll ชุดทาเล็บนะคะตัวนี้นะนี่
ไหนให้บุญดูสิ
น่ารักอ่ะเดี๋ยวให้น้องทาแหละค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวแกะดู นี่นะคะ ยาทาเล็บนะคะทุกคนสีอุ้ยสีสวยนะ นี่ เคทิดอนี่ตอนนี้ เป็นเจลล้างมือนะคะนี่แบบนี้นะ
อ๋อ
ชื่อว่าลื่นรมนะคะ
ไม่นานเปิดไปถ่ายรูป
เป็นยางเส้นเล็กๆพอดีเลยให้น้องนะ นี่นะคะ
จะเอาสีพู
สีชมพู
จะมาของ
เป็นเซตแบบนี้นะคะ รองพื้น nude matte ปกปิด นี่มีฟองน้ำด้วยแถมมา
แม่ผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม
ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าน่าจะสีขาวไปสำหรับแม่เนตรนะ ดูเลย ไม่เคยใช้มาโอ้ยแล้วก็ดูน่ารักดูเนาะ ดูน่ารักน่าใช้นะคะ ขาวอ่ะ ขาวเนาะ เฮ้ยแต่มันกลืนกับผิวเลยนะ ดูลองน่าใช้น่าใช้ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดที่ได้จากคามาดนะคะก็ได้เยอะนะคะทุกคนมีทั้งแปรงมีทั้ง รองพื้นที่เขียนคิ้วลิปสติก เจลล้างมือนะคะที่ทาเล็บ อันนี้เป็นฟองน้ำแล้วก็มียางด้วยนะทุกคนนะ นี่นะคะแล้วก็ตัวนี้น่ารักนะอันนี้จะเป็นแกะออกมาก็คือ จะเป็น ไว้ล้างเล็บนะคะนี่แถมมากับเซตนี้นะแบบนี้ สำหรับเซตคามาดนะคะไม่ได้ว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับราคา222 บาทนะคะก็ได้ของมาเยอะแยะประมาณนี้นะคะแล้วก็
ยังอ่ะ
ของลิลิวก็คุ้มนะได้ตังค์600ด้วย ได้ตังค์600นะคะของอาจารย์ไฝก็ได้ตังค์มา70 บาทนะคะแล้วก็ได้สบู่ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย